มีเจ็ดชั้น อันนี้น่าจะชั้นที่สี่คิดว่า ไป เป็นไงบ้าง คนเดียวด้วย โอ้โห สมัยก่อนพระทำ โดยที่ไม่มีเครื่องมือทำได้ไงอ่ะ โอ้โห เอาซะรอบเลย อืม ไป ไปต่อ ขึ้นข้างบน ชันไม่ชัน แหงนดูแล้วกัน <laughs>
มืดหน่อยนะ
โอ้โห เดินมาทางไหนวะเนี่ย ให้ดูข้างหลังก็ได้ ขึ้นไปก่อนนะ ดูวิวไปก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นหินครับ ผ่า มืด ชมวิวกัน ชื่อว่า วิวลังกา คนเดียวครับ คนเดียว คนเดียวก็เสียวได้ อ่ะ นี่เกือบรอบเลยนะนี่ โอ้ ให้ดูข้างบน สวยไหมอ่ะ ทางนู้นเราจะไม่ไปแล้วนะครับเราเอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยว ขึ้นไปชั้นหกก่อน ดีไหม เดินไปนิดนึงก็ได้ Go to the second sea. โอ้แบตก็จะเบิด พี่ขึ้นไปชั้นเจ็ดยังอ่ะ ขึ้นไปชั้นเจ็ดยัง เอา ไปชั้นเจ็ด เขาเปิดถึงหกโมงนะครับที่นี่ นี่ก็ สี่โมงครึ่งไม่เป็นไร เดินลงชั่วโมงหนึ่ง โอ้โห กล้าเดินไหมล่ะ เอามืด ไปครับมาแล้วก็ไปให้สุดแล้วกัน เนาะมันลื่นหน่อย แต่เห็นมีรอยเท้าคนเดินนะ พยายามเดินริมๆไว้ กลัว นี่ถ้าพกร่มชูชีพมาด้วยนี่ก็ได้นะเนี่ย เออ <laughs> สุดแล้วอะ <laughs> ไปดีไหมเนี่ย ขึ้นมาสักขนาดนี้ โอเคครับ แบตจะหมดแล้ว บ๊ายบายนะ เอาภาพสวยๆ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ